ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะได้ลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพลตรีอภิรัชต์ รามนัฎผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ พร้อมทั้งบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ ได้แก่ประชาชนกำลังพลและครอบครัวต้องมาก่อนหรือ People First รวมทั้งเจตนารมณ์ในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนหรือ Duty First โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะยังได้ร่วมรับประทานอาหารพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับกำลังพลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้ไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยด้วย